โกรธแล้วนะโกรธ หน้าเขียวหน้าเขียวในกล้อง ไปจะอัพจะอัพ
เอาแล้วพี่กบนำไปหนึ่งแต้ม
แพ้ไหมครับ แพ้ครับแพ้ครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วครับโอ้ย ใส่ดีใส่ดีเฮ้ยนี่ซาชิมิได้เลยนะเนี่ย
ว้าวเฮ้ย
เธอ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 หนึ่งพันบาท
ไปแล้ว
ของห้าพันบาทไหม
หมึกแพงนะช่วงนี้ของซื้อของขายนะ
สี่ร้อยยี่สิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โหราคาแพงในตลาดโอ้
อุ้ยลงไปเลย อ้าว ก็หมานอยู่นะเนี่ยไม่ใช่ไม่หมาน เหลือพี่แล้วค่ะอ๋อเหลือพี่
เดี๋ยว
ต่อให้นะต่อให้ถึงตีสามเลย
เราตัดรอบสามทุ่มเดี๋ยวประมาณสองทุ่มห้าสิบพี่ขึ้นเอานี่เลยด้วยด้วยด้วย
ไหนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย
คุณไปพี่ส้มตกพ้นน้ำ
เอา
เฮ้ยโอ้ยไอ้ทำไมสู้อ่ะ เฮ้ยทำไมสู้อ่ะ เฮ้ยทำไมสู้อ่ะ
เอ้ย
ตัวที่
สามสอง
เฮ้ย
เฮ้ย นี่
เล็กกว่าเว้ย
ตัวที่แปดสิบแปด
แบงค์ร้อนร้อนเงินเหรอช่วงนี้ร้อนเงินเหรอเรา
โอ้ยพอดีเลยพี่ภูมิ
อ่านี่นะครับซ้ายกำลังสวยนะครับ สีของเขาเนี่ยมันจะเปลี่ยนเนี่ยคือความสดนะครับเขาเป็นนักพรางตัวเบอร์หนึ่งของโลกนะครับ ดูเม็ดสีของเขานะครับนี่คืออาวุธ ลับของเขาก็คือจะมีดีหมึกข้างในนี้ อ่า อันนี้ต้องบอกนะครับว่าเขาตายไปแล้วนะครับทุกคน อันนี้คือเขาตายไปแล้วเราแค่เป็น presentation นะครับที่ YouTube
อันนี้เขาดูดน้ำจิ้มไปแล้วเหรอ
เขาตายไปแล้วก็เราเราไม่สามารถให้เขาดูดน้ำจิ้มได้แต่เราสามารถเอาน้ำจิ้มเทตามได้มันจะแซ่บหรอครับ โอ้ โอ้ รสชาติเป็นไง กรอบ
หวานกรอบค่ะ
ไอ้คือ มันมีไข่ข้างในด้วยเนี่ยไข่เขา โอ้โห
อืมอร่อยไข่ข้างในมัน
แซ่บไหม
มันมันนัวๆแซ่บ
ใครเอาตัวต่อไปครับหรือตัวต่อไปถึงวันนั้นตัวใหญ่เรามาเรามาแลกเป็นซาชิมิไหม
เพราะว่าจะได้